กองทัพ พีค เปลือยชีวิตจริงกับเรื่องน่าตกใจ ทำผู้กำกับเกือบแจ้งความ เชื่อว่าหลายๆคนยังฟินติดลมกับความน่ารักของพระเอกหน้ามึนกองทัพ พีค ก่อนหน้านี้ละครสุดฮอต รักพิพากษาพระเอกน้องใหม่ที่ขณะนี้กำลังเป็นที่ฮือฮาอย่างต่อเนื่องดีกรีลูกชายนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่ ปราบยุทธพิชัย ที่งานนี้ไม่ได้ดังเพราะบารมีพ่อปราบ แต่เป็นความสามารถล้นเหลือพรสวรรค์ที่มาพร้อมพรแสวง จนทำให้กลายเป็นซุปตาร์สี่แผ่นดินโกอินเตอร์แบบไม่ฟลุก ทั้งหน้าตาที่หล่อเหลาและบวกกับความสามารถที่หลากหลายดังไกลถึงต่างประเทศทำเอาคุณอาวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศคอยติดตามผลงานเป็นที่ปลื้มเอ่ยชมไม่ขาดสาย อยากจะรู้จักตัวจริงเลยติดต่อมาพูดคุยกันแบบตัวต่อตัวในรายการตีสิบเดย์ล้วงลึกชีวิตที่ดังแบบไม่ฟลุกของกองทัพ พีค เรียกว่าวันนี้จะไม่แค่ใช่พรสวรรค์อย่างเดียวผมใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้องนักแสดงมาตั้งแต่ เจ็ด ขวบ ตอนนั้นมีจัสติน บีเบอร์เป็นไอดอลในการเดินตามความฝัน ผมผลักดันตัวเอง เริ่มต้นเส้นทางนี้โดยการไปสมัครเรียนที่ Sarah Young Theatre School ซึ่งเป็นโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับศิลปะการร้องการเต้นการแสดง ที่โด่งดังมากมายที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยเป็นโรงเรียนที่เข้ายากมาก รับเพียงปีละ สิบสองถึงสิบห้า คนเท่านั้น และพีคเป็นคนไทยคนแรกที่ได้เข้าไปเรียนที่นั่น กองทัพ พีคกล่าว เมื่อคุณวิทยวัฒน์ถามถึงความเป็นตัวตนของกองทัพ พีคยอมรับว่าจริงๆตัวเองเป็นคนเงียบๆ แต่ถ้าพูดได้ก็พูดไปเรื่อย พูดจนลิงหลับ และเป็นคนหลับง่ายหลับลึกหลับได้ทุกที่นอนหลับหายไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนผู้จัดการเกือบโทรแจ้งความคนหาย ปกติเดินทางไปทำงานต่างประเทศเราก็จะไปพักอยู่ด้วยกัน ตอนที่เขาไปแข่งขันรายการ Product X หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็เขาต้องไปอยู่กับทางรายการเลย เขาไม่ปล่อยออกมา มีอยู่ช่วงหนึ่งให้ออกมาพัก สาม วันเราก็เลยไปหาขนมกินเสร็จ เสร็จประมาณ สามถึงสี่ โมงก็แยกย้าย เขาก็บอกผมไปนอนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวทุ่มหนึ่งกินข้าวสักพัก พอทุ่มหนึ่งผมก็ส่งข้อความไปหาเขา เขาก็ไม่ตอบ ผมก็รอต้มมาม่ากินไป ก็พยายามเช็ค ติดต่อแม่บ้านไปแล้ว แล้วก็โทรติดพ่อแม่เขาก็ที่ไทยว่าเขาได้โทรไปหาบ้างไหมจนอีกวันหนึ่งผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาทักผมกลับมาว่าไปกินข้าวกัน เขาบอกว่ายังไม่ได้กินอะไรเลย เกือบจะแจ้งความอยู่แล้ว คือเขานอนยาวเลยเราตกใจมาก น้องนอนยาวได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะตอนถ่ายรายการเขาฝึกหนักมาก ป่วยเข้าโรงพยาบาลหลายครั้ง เพื่อไปให้วิตามิน ปิ๊ก ชาญฉลาด ผู้จัดการมือทองกล่าว และนอกเหนือจากที่พูดยังคุยถึงชีวิตส่วนตัวสร้างผลงานดังไกลถึง สี่ ประเทศ เกาหลี จีน ไทย ญี่ปุ่นที่มีแฟนคลับมากมาย เปิด ไลน์ Open Chat คุยกับแฟนคลับ จนโทรศัพท์ค้างกันเลยทีเดียว และพบกับโชว์สุดพิเศษที่ทำมาโชว์เพื่อตีสิบเดย์ที่นี่ที่เดียว ติดตามความสนุกและเรื่องราวทั้งหมดได้ในรายการตีสิบเดย์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่องทาง สาม หมายเลข สามสิบสาม เวลาบ่ายสามโมงตรง